นี่คือโคมไฟสปอตไลท์โซลาร์เซลล์รุ่น 2,000 วัตต์รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ โคมไฟตัวนี้มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ ใช้แบตลิเธียมฟอสเฟตความจุ 15,000 มิลลิแอมป์ตัวนี้กลางคืนให้ความสว่างได้นานประมาณ 10-12 ชั่วโมงสว่างถึงเช้านะครับ วัสดุตัวโคมไฟเป็น ABS PC แข็งแรงทนทานใช้งานไปนานๆไม่กรอบนะครับ อายุการใช้งานแบตเตอรี่ประมาณ 3 ปีถึง 4 ปี แบตเตอรี่เสื่อมสามารถเปลี่ยนได้นะครับ แผงโซลาร์เซลล์โพลีคริสตัลไลน์กำลัง 6 โวลต์ 20 วัตต์สายไฟยาว 5 เมตรนะครับ กรอบแผงโซลาร์เซลล์รุ่นนี้เป็นอลูมิเนียมแข็งแรงทนทานใช้งานไปนานๆไม่กรอบไม่ขึ้นสนิมนะครับ ขายึดแผงโซลาร์เซลล์เป็นขาเหล็กแข็งแรงทนทานนะครับ มีอุปกรณ์ครบชุดพร้อมติดตั้งใช้งานนะครับ มีรีโมทควบคุมการทำงาน มีฐานรีโมท มีน็อตและพุกนะครับ รุ่นนี้ถ้าเราต่อแผงโซลาร์เซลล์กับตัวโคมไฟเข้าด้วยกันเขาก็จะเป็นโหมดเปิดปิดอัตโนมัตินะครับ ในตอนกลางวันถ้าแผงโซลาร์เซลล์ชาร์จพลังงานหรือว่าโดนแสงแดดหลอดไฟจะดับ ในตอนกลางคืนโคมไฟติดเองอัตโนมัตินะครับ สามารถตั้งเวลาการทำงานนะครับ และสามารถตั้งเป็นไฟฉุกเฉินได้นะครับ โดยการกด on 2ทีนะครับ กด on 2ทีจะเป็นไฟฉุกเฉินนะครับ ประมาณนี้นะครับ สนใจสั่งซื้อสินค้ากดตะกร้าเหลืองด้านล่างซ้ายมือได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ